อันนี้ก็เป็นแค่ สอนการทรงตัวนะครับในที่แคบในที่แคบๆนะครับเป็นพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่จะไปเข้าบ้านตัวเองนะครับก่อนที่จะไปจอดบิ๊กซีโลตัสนะครับ ก็ฝึกไว้ก่อนนะครับ เข้าไปอีกครับซ้ายเข้าไปซ้ายเข้าไปอีก แล้วก็กะการหยุดแล้วก็ถอยหลังเข้าไปที่เดิมสังเกตดูนะครับมันไม่ใช่เป็นการถอยหลังตรงเฉยๆนะครับดูมันจะมีมุมของมันอยู่นะครับ ถ้ามองไม่เป็นก็คือชนนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็ลักษณะเหมือนกับว่าการถอยหลังเข้าที่จอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเข้าบ้านนะครับ เข้าจอดบิ๊กซีโลตัสนะครับ ก็ฝึกไว้นะครับถ้าท่านมองมุมข้างตัวรถไม่เป็นดูขนานไม่เป็นนะครับดูพวงมาลัยดูกระจกสังเกตพวงมาลัยสังเกตกระจกไม่เป็นนะครับรถก็จะชนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับดูนะครับว่าจะสามารถไปขับผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ ฝึกมาแล้วนะครับสามสี่ห้ารอบแล้วก็ ดูนะครับฝั่งนี้ห่างนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ แล้วเบรกก่อน เห็นไหมครับเผลอแป๊บเดียวชนนะครับนี่คือความเป็นมือใหม่ มันชนแล้วครับคืนพวงมาลัยด้วยเราใช้อย่างเดียวเออมันใช้อย่างเดียว คืนขวาอีกครับขวาอีกอ่านั่นแหละขวาอีก โอเคช้าๆไว้ สังเกตนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเฉี่ยวไปนิดนึงนะครับถ้าเป็นเสาบ้านก็ดัง ปั้งแล้วนะครับโคกขั้วคากๆแล้วละครับ เดินมาอีกครับเดินหน้ามา โอเคถอยหลังต่อไปโดยการดูมุมใหม่นะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเราจะต้องถอยให้เข้าใจมันนะครับไม่งั้นมันจะขับรถไม่ได้ หรือขับได้ก็ขับได้แค่ขับตรงอย่างเดียวนะครับ มองซ้ายขวาเปรียบเทียบกันดูนะครับพวงมาลัยที่เราใช้ไปเราคืนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านั่นแหละถูกต้องครับพวงมาลัยที่เราใช้เราก็คืนด้วย ใช้เยอะคืนเยอะครับ ถ้าคืนไม่ถูกจังหวะมันจะชนนะครับ สังเกตดูนะ อ่า มันเข้าใกล้เรื่อยๆ แสดงว่าต้องหมุนเพิ่ม ด้านขวาเยอะกว่า เออ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายเยอะกว่านั้นครับ เยอะกว่านั้น ยังไม่ได้อีก หมุนไปอีกครับ อ่า หมุน อ่า นั่นแหละ สังเกตถ้ามันจะพ้นละ ใช้ไปถูกต้องแล้ว ถ้ามันจะพ้นนะครับ มันจะมีตัวที่ขนานไว้อยู่นิดนึงนะครับ ถอยต่อไปครับ ถูกแล้ว สังเกตมุมนะครับ สังเกตมุมที่ไม่ค่อยปลอดภัย อ่า เบรกรถด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะทางไปอย่างเดียวนะ คืนพวงมาลัยเบรกก่อน ถ้าเราไม่คืนพวงมาลัยตำแหน่งที่เราใช้เมื่อกี้ รถมันจะเบียดตรงนี้ เห็นไหมครับ มองดู มันจะเบียดที่กระจก เอเนี่ยต้นเสามันอยู่แค่เนี้ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่า หมุนพวงมาลัยคืนครับ หมุนพวงมาลัย ไม่ใช่ ขวา หมุนอีก เบรกก่อน เห็นไหมเนี่ย นี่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 ถ้าไม่คืนเนี่ยเห็นว่า นี่ นี่คือต้นเสานี่สังเกตนะครับ มันก็จะเบียด เบรกก่อน ยังไม่ใช่อีก หมุนเยอะกว่านั้นครับ อ่า นั่นแหละ ถูกต้อง ถอยต่อไปครับ ถ้า ถ้ามันพ้นเนี่ย โอเค ช้าๆ แล้วก็เบรกก่อน เบรกก่อน คืนขวาเยอะๆกว่านั้นครับ ขวามือตัวเอง หมุนสองรอบเลย โอเคครับ นั่นแหละ หมุนอีกครับ หมุนให้เกือบหมดเลยก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างเพี้ยนเยอะ โอเค ถอยแล้วดูกระจกด้านซ้ายนะครับ อย่าเพิ่งคืนพวงมาลัย ดูด้านซ้ายครับ ดูด้านซ้ายมันจะชนไหม จะชนไหม ไปเรื่อยๆครับ สังเกตด้วยตัวเอง รอดไหม อ่า โอเค หยุดรถก่อน เดินหน้าครับ เดินหน้าให้มันดีขึ้น แก้ไขสถานการณ์ คืนพวงมาลัยไป เบรกก่อน เบรกเบรกนั่น เห็นไหม เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ สัง เบรกก่อน เบรกก่อน ทำรถให้ตรงก่อน พวงมาลัยด้านไหนครับ สังเกตดูรถพยายามไปขวาใช่ไหม เราต้องไปทางซ้าย อีกครับ ยังไม่พอ โอเค ลองขยับตัวเดินหน้าดู อ่า โอเคครับ ดีมาก ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเป็นเสาบ้านก็ หักเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ติดตามตอนต่อไปนะครับผม